สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่า คลิปของฝากเนาะค่ะเนาะ ของของฝากจากอัน อันนี้ลูกสาวค่ะเพิ่นมากดกิ่งเมื่อกี้เพิ่นเลยบอกว่าอันคุณแม่เพิ่นว่าหันหนูทำแกงเรืองกุ้งเพิ่นว่าหันแกงรวงแกงเรืองกุ้งแบบอันแบบแม่บ้านฝรั่งเด้อจ้ะเด้อเอ้ยก็เลยถ่ายลงอันเพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะ นี่ค่ะ เสื้อกุ้งตัวใหญ่ๆมาเฮออันนี่เพิ่นคิดอยากกินเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นไปโรงเรียนมื้อนี้เพิ่นเลยเอ็ดมาเฮอนี่จ้ะโอ้ยหอมๆมันฮ้อนอยู่เด้อค่ะนี่เสื้อผักเบิ่งเอ้ยสูมมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะแกงเรืองกุ้งค่ะ ใส่ผักหลวมค่ะเห็ด เห็ด กุ้งสดค่ะนี่จ้ะตัวบักใหญ่ๆหม้ออันหม้อน้อยนึงเด้อค่ะนี่ น้ำกินอันน้ำซุปก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะค่ะเนาะน้ำของแกงเหลืองเนาะค่ะเนาะอยู่พี่เพิ่นก็เอิ้นซุปเนาะค่ะเนาะซุปอันซุปกุ้งว่าหั่นดอกปะเบิ่งใส่เห็ดอันนี่ค่ะเห็ดนางฟ้าบ่นี่ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยเสื้อเห็ดน้ำฟ้าเสื้ออันโกเช็ดเนาะค่ะเนาะอันเอ้าโอ้ยเอาไปบ่มาเพราะว่าอันมืออันสั่นเลื่อนกล้องไปเต็กค่ะบ่เห็นฮอดบ่เห็นฮอดอันโตแกงเหลืองเด้บัดนี้เอ้านี่ค่ะเป็นตาแซ่บเลยจ้ะโอ้เสื้อกุ้งหลายโตขนาดเนาะค่ะเนาะเห็ดอันเห็ดว่างั้นเถอะกุ้งผักกาดขาวห่อมีตัวอะไรอีกอันนี้มีปูอันอัดเนาะค่ะเนาะปูอัดนี่เพิ่นอยากอันออกแล้วนี่ปูอัดโอ้น้ำซุปหอมฉุยนะคะกุ้งสดบ่แม่นเสิร์ฟเป็นโหลพุ่นนะคะนี่เบิ่ง แกงเรืองอันแบบแม่บ้านต่างแดนเนาะค่ะเนาะแบบแม่บ้านต่างแดนค่ะ โชคดีที่ว่าอันลูกสาวกับหลานน้อยมันก็อยู่บ่ไกลจากเฮือนเอื้อยปานเลยเด้อค่ะ อันห่างกันไปห้าห้าหลัง ห้าหลังก็ก็ไปอันเหิงอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าเหิงเกินเสียค่ะคำเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ก็ได้พาได้มาส่งเพื่อกันกินอยู่ว่าหั่นดอกปะ อันสังคมครอบครัวอันเฮือนเอื้อยนี่ก็น่ารักค่ะเอื้อยว่าซินี่เอื้อยก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆทั้งที่เพิ่นก็งานเพิ่นเยอะเด้อค่ะ ทั้งทำงานทั้งเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าพื้นลูกสาวว่าทั้งทำงานทั้งเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะเป็นภรรยาแม่ว่าหั่นดอกปะแม่บ้านฝรั่งเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นเป็นครอบครัววัยรุ่น ครอบครัววัยรุ่นเพิ่นก็อุตส่าห์ทำมาให้กินค่ะ กิจวัตรประจำวันเพิ่นก็เยอะเนาะค่ะทำงานแด่เลี้ยงลูกแด่ไปเอารับลูกจากโรงเรียนแด่เนาะค่ะเนาะงานหลายอย่างแม่บ้านก็จ่ายกับข้าวทำมันความสะอาดบ้านเนาะค่ะเนาะอันเพิ่นก็คือกัน แต่ว่าเวลาเพิ่นแกงมันก็แกงอันมะเขือค่ะเพิ่นเอ็ดอันอาหารแซ่บอยู่ลูกสาวนี่เพิ่นชอบทำพร้อมเพิ่นชอบกินอาหารไทยเพิ่นชอบทำนี่ค่ะ เป็นตาแซ่บเด้อค่ะนี่อ้าเอ้ยก็เว้าหลายซะบ่อะบัดนี้เอ้ยน่ะเศร้าซะนะค่ะอันนี้ยังอยากให้เบิ่งอันเพิ่นทำมื้อกินน้ำซุป น้ำซุปก็โอ้หอมๆเนาะค่ะเนาะอ่ะเอ้ยน่ะไปอันกินอันสดจักถ้วยก่อน แกงเรืองกุ้งนะจ๊ะเด้อแกงเรืองกุ้งแบบแม่บ้านอัน แม่บ้านฝรั่งค่ะ ของฝากอันน่ะมาเฮออะมาดูไอ้ตุ๊กตากันน่ะไปกินนั่นแซ่บๆเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะผู้ใดน่ะกินแกงเรืองกับเอ้ยก็ได้แกงเรืองกุ้งจ้าสดน้ำนัวๆเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ